ค่ะนะคะท่านผู้ชมค่ะพวกเรา3คนอยู่ที่ไหนเนี่ย ช่วยบอกหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ณ โรงแรมเทวมันตราค่ะ
ค่ะ ห้องเทียร่านะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรามางานเรียกว่างาน gala dinner ซึ่งต้องบอกว่าไม่บ่อยครั้งนักในจังหวัดกาญจนบุรีที่เกิดขึ้นนะคะและที่สำคัญวันนี้เป็น มื้อพิเศษเพราะว่าอาหารเนี่ยเราจะมีผู้ที่ปรุงเนี่ยเป็นแชมป์ระดับประเทศเลยค่ะ
ค่ะชื่อเชฟสเตฟานโนนะคะ
ค่ะ
ก็มาจากเป็นคนอิตาเลียนก็เป็นแชมป์ กระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็กค่ะ
ค่ะเชฟกระทะเหล็กนะคะที่เป็นมีชื่อเสียง ที่ถ้าใครติดตาม รายการเชฟกระทะเหล็กเนี่ยก็จะรู้จักกัน
ค่ะ
นะคะวันนี้เราได้ลองละ
นั่นน่ะสิเห็นบอกว่ามีทั้งอาหาร
ค่ะ
คาวหวานครบ
ค่ะ
รสแล้วก็เสิร์ฟทีละจานด้วยที่สำคัญนะคะบรรยากาศแล้วก็ดนตรีนะคะไพเราะมากๆเลยที่สำคัญคนข้างๆทั้งสองคนของดิฉันเนี่ยสวยมากเลยค่ะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสชมสถานที่แล้วก็รวมถึงบรรยากาศของงานในวันนี้ค่ะ
ท่านนะครับที่มาในงานนี้ นะฮะความรู้สึกลึกๆก็ อยากให้คนเมืองกาญ หรืออยากให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองกาญได้รู้สึกว่าเราก็สามารถทำได้นะฮะ
A little bit of vodka and onion. So to eat it, you have to take this tip. Be a little bit careful while you are doing this. You perforate the bowl, and then basically you have to suck it.
ผมตอบง่ายๆนะครับว่า มีแต่บรรยากาศแล้วก็ภาพ ไม่ลืมเลยแหละไม่ว่าจะเป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปี
โอ้โหนะครับใช้นะท่านผู้การท่านผู้รองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะลื บอกนี่รู้ลืมเลยนะฮะมาที่ของท่านผู้บังคับการบ้างครับท่านอุบลสังการบุตรนะท่านเห็น คาปู Black Ink คาปูชิโน่ถ้วยนี้แล้วเนี่ย ท่านคิดว่าถ้าเราคนจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนี้รสชาติจะต้องเสียไปเลยอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ แต่ทางด้านของคุณชาคริตบอกว่าถ้าเราคนขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับคุณชาคริตครับอาหารถ้วยนี้เนี่ยจะเสียรสชาติขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ท่านผู้บังคับการครับห้ามคนนะ ครับต้องค่อยๆตักจากด้านล่างสู่ด้านบนนะ ครับเพราะว่าเป็นเนื้อปลาหมึกที่มาจากทะเลน้ำเย็นจากอลาสก้าทีเดียวเชียวนะฮะ
สวัสดีครับ ผมในนามของจังหวัด กาญจนบุรีขอแสดงความยินดีกับบริษัท Meeting Point นะครับที่ได้เปิดตัวในวันนี้ จากการติดตามแล้วก็ดูจาก PowerPoint นะครับก็แสดงว่าบริษัท Meeting Point นี้ได้ รวบรวมบุคคลชั้นนำ ที่มีประสบการณ์หลายๆด้านมารวมกันนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็น ก้าวแรกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ต้อนรับ ชิปกระทะเหล็กนะครับซึ่งแสดงออกถึงความสามารถของบริษัทแล้วก็ผมเชื่อว่า ในอนาคตนะครับทางบริษัทก็จะต้อง เชิญทางบริษัทได้ร่วมกันทำงานเพื่อสร้างความเจริญแล้วก็การพัฒนาให้กับจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปครับ
ผมในนามของข้าราชการตำรวจด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดี กับบริษัท Meeting Point ด้วยที่วันนี้เป็นวันเปิดตัวหรือ Grand Opening ผมเชื่อว่า สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาที่จังหวัดกาญจนบุรี ในการเป็น Organizer และหลายๆอย่างนะครับที่ได้ดู Presentation วันนี้ ก็จะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีมีความก้าวหน้าทันสมัย สามารถจะนำสื่อผสม ไปให้กับประชาชน ได้เข้าใจได้ มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการประชาสัมพันธ์ ผมมั่นใจว่าบริษัทนี้คงเจริญก้าวหน้าตลอดไป แล้วก็ นำความเจริญและนำรายได้มาสู่ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดรจุ๊บนะคะ วรสุดาสุขารมค่ะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ก็วันนี้มาในฐานะแขกคนหนึ่งนะคะ ที่มาแสดงความยินดีกับทีม Meeting Point นะคะ ก็วันนี้เห็นว่างานจัดไปได้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดี ก็ดีใจด้วย แล้วก็อาหารทุกมื้อ ทุกคอร์สอร่อยหมดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอิ่มกลับบ้านได้เลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ Meeting Point จัดงานในวันนี้ แล้วก็ทำให้จุ๊บได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คิดว่าเจ๊ติมปั่นเนี่ยเด็ดขาดที่สุดแล้วนะครับ พอมาเจอเชฟสเตฟานโนมอโรเนี่ยนะครับโอ้เด็ดกว่าเจ๊ติมปั่นบ้านเราอีกนะครับแต่ถ้าเขากับผมเนี่ยมาเนาะรังสรรค์ขนมหวานด้วยกันแบบนี้นะ จับเชฟฟาโนจับเชฟสเตฟานโนมอโรเนี่ยนะครับมาร่วมกับนพรัตน์นะทำแฟรนไชส์ได้เลยทั่วโลก <laughs> ชอบโจ้ฮะ ชอบโจ้เพราะว่า โจ้มีพลังเยอะนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโจ้เนี่ยนะครับสมราคาที่เดินทางกลับมาจากพัทยา โดยการหลอกเมียว่านะครับกลับบ้านเราเถอะแล้วมาช่วยงานโจ้นะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับฝาก Meeting Point ไว้ด้วยนะครับ ชื่อนี้อยู่ในใจของ คุณผู้ชมอะนะครับมีงานอะไรอย่างที่บอกครับทุกกิจกรรม Meeting Point เขาช่วยได้ขออนุญาตก่อนนะเพราะว่าจะรีบไปกินอะไรนะลูกวัวที่บ่มมา15 วันนะครับป่านนี้เขาคงกินกันไปหมดแล้วผมไปก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมธนทนศรีทองดีนะครับ ก็พี่เก๋ของน้องๆนะครับ เพิ่งกลับมาได้ไม่นานก็มาเที่ยวบ้านนะครับ โดนดึงมาจัดช่วยงานนี่ครับ <laughs> Meeting Point พี่เก๋ครับ ช่วยผมหน่อยครับ <laughs> เอาเชฟมาหน่อย ก็โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคง มีความสุขในงานนี้นะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนทีมงานก็ ต้องบอกว่า professional มากครับ ช่วยกันเต็มที่เลยนะครับ ในเวลาอันสั้นที่เตรียมงานทั้งหมด แต่ว่าก็ออกมาได้ดีพอสมควรกับระยะเวลาที่ทำแล้วก็ประสบการณ์ของน้องๆนะครับ เพราะฉะนั้นอีกต่อไปข้างหน้านี่เราคิดว่า งานต่อๆไปก็จะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
ตอนนี้เราสองคนนะก็อยู่กับผู้บริหาร ของบริษัท
Meeting Point ค่ะ
ก็ต้องถามถึงความรู้สึกกับการที่เราเดินมาอยู่มุมเนี้ยค่ะพี่โจ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะเพราะว่า เราได้เริ่มสตาร์ทสิ่งใหม่ๆให้กับเมืองกาญ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่เราต้องหลายๆคนที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยควรชื่นชมนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีฝันแต่ไม่กล้าลงมือทำ
ครับ
แต่วันนี้พี่คุณโจ้เนี่ย ฝันแล้วก็เอาความฝันนั้นมา จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเขาตั้งใจที่จะต้องการให้ทุกอย่างเป็นจริงเพราะว่าทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าชีวิตที่มันคิดนอกกรอบหรือมีความที่แตกต่างกันเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ วันนี้เรามีแหล่งที่เราจะผลิตงานต่างๆซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการที่จะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมามองแล้วก็ให้โอกาสสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะคุณโจ้เนี่ยแหละค่ะซึ่งกล้าที่จะเอาฝันของตัวเองออกมาเป็นรูปเป็นร่างวันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้เดินทางประสบความสำเร็จที่สำคัญไม่ท้อค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไม่เคยครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ